นอนนอนให้น้องนอนเหมือนยน,นอนอนเอาพุงให้น้องนอนนะจูนอนอนน่ารักใช่ปะรับอุ่นเลยพุงน้อยๆอ,อุ่นมากเลยจะกุมยำเอ้ยนี่พองก,กินไหยครับ มาม่าจังน้อยจะสดอยู่แล้วอโอโ้โหโอ้โหโอ้โหวันนี้กินสี่จองสามจองโอ้โหยกสดโอ้โห ขี้หยดสุดท้ายเลยโอ้โหไม่เหลือให้เจ้าสี่นวลเลย,ยเก่งเลย,อ,ยอร่อยจัดเนาะโอ้โหเก่งเลยเก่งมากลูก